พี่สุทนใช้อาชีพอะไรออกรถครับ
อ่าพนักงานขับรถครับ
เป็นพนักงานขับรถนะพี่ พี่สุทนใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่
ศูนย์บาทครับ
ศูนย์บาทเลยใช่ไหมครับพี่ไม่สักบาทเดียวก็ไม่เสียเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมดีเจเบนครับ วันนี้มาส่งมอบรถที่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นรถ Toyota Smart Cab สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แปลงหน้าล็อกโคหล่อๆครับผม ให้พี่สุทน เราไปสัมภาษณ์พี่สุทนครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ สวัสดีครับพี่สุทน พี่สุทนรู้จักร้านเสรีไทยเราได้ยังไงครับพี่
ทางเพจครับ
ติดอ๋อติดต่อทาง Facebook ใช่ไหมครับ ติดตามอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
แล้วก็มีญาติพี่น้องแนะนำมา
อ๋อแนะนำทางทางเสรีไทยของเราใช่ไหมครับ วันนี้พี่สุทนใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่
ศูนย์บาทครับ
ศูนย์บาทเลยใช่ไหมครับพี่ไม่สักบาทเดียวก็ไม่เสียเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
พี่สุทนใช้อาชีพอะไรออกรถครับ
อ่าพนักงานขับรถครับ
เป็นพนักงานขับรถนะพี่ พี่สุทนเห็นรถตัวจริงแล้วเนี่ย วันนี้รู้สึกไงบ้างครับพี่
ถูกใจครับ
ประทับใจแล้ว
ประทับใจเลยครับ
สวยกว่าใน
ที่เห็นเห็นครั้งแรกเลยครับประทับใจเลย
อืมครับผมเสรีไทยรถสวยเนี่ย ออกยากไหมครับพี่สุทน
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากครับง่ายใช่ไหมครับพี่
ขอเอกสารให้ครบก็ออกได้เลยครับ
ได้ครับ ทีมงานเสรีไทยรถสวยขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับพี่ที่ไว้วางใจให้เราดูแลครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม